ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของมหกรรมบอลลูนไฟล้านดวงนะครับ ขอเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือชาวต่างชาติ ร่วมชมมหกรรมบอลลูนครั้งยิ่งใหญ่หาดใหญ่ Balloon and Light Festival สองพันยี่สิบสี่ at Hatyai City Municipality Park หาดใหญ่สงขลาในระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ โดยพบกับศิลปินภายในงานมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมหญิงธิติการ และก็ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชม RachYo นะครับ ส่วนในเรื่องของภาคเช้ากลางวันนั้นจะเป็นกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมพาเด็กๆ พาน้องๆ พาหนูๆ ไปร่วมรับกิจกรรมของรางวัลไปร่วมกิจกรรมในงานวันเด็กแห่งชาติกันได้เลย ในช่วงของกลางวันภาคเช้า ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ช่วงของภาคค่ำกลางคืนนั้นก็จะชมศิลปิน RachYo ครับ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมบีบี้คัพเค้ก สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมบอเบิลสามร้อย ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชมเอกเหล็กโคนนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมอย่าพลาดครับ กับมหกรรมบอลลูนไฟล้านดวงที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับผม